เราจะตัดแบบนี้นะครับ ส่งให้กับลูกค้านะครับ จัดส่งใส่กล่องแล้วก็ส่งให้ลูกค้า แล้วทีเนี้ย เสียมที่ผมจะใช้นะครับ ฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นแบบขุดนะครับ แบบขุดดิน เป็นเสียมแบบขุดดิน ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็น ลักษณะแบบว่า แบนๆ เอาไว้สับนะครับ สับหน่อกล้วย เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ไม่ให้มันเสีย ไม่ให้หน่อมันเสีย ผมก็จะขุด แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราขุดหลุมปลูกลึกหน่อย มันก็จะ ขุดยาก ถ้าเราปลูกกล้วยตอนแรกเนี่ย เราปลูกตื้นๆ ถ้าเราเอาไว้ทำพันธุ์อะไรเงี้ย มันก็จะขุดง่าย อันนี้ผมจะปลูกลึกหน่อย มันเลยค่อนข้างยากครับ อีกอย่างอันนี้ก็เป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสับ นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ถ้าเสียมแบบสับเนี่ยมันจะ ตรงๆแบบนี้ มันก็จะ มีความเสียหายน้อยที่สุด อันนี้เป็นส่วนรากนะครับ นี่เราจะได้หน่อกล้วยละ หน่อที่ผมเลือกนะครับ ก็ประมาณสัก 1-2 เดือนโดยประมาณนะ หน่อก็ประมาณนี้ ก็มีลูกค้าบางท่านก็บอกว่าอยากได้หน่อแบบ อวบๆใหญ่ๆ มันก็ หายากนะ เพราะว่า กล้วยมันผมขุดหน่อกล้วย ตลอดนะครับ ขุดทุกวัน มันก็เลยหาหน่อ ยากหน่อย หน่อที่เราจะพอได้นะ เดี๋ยวตากล้อง เนี่ยก็จะประมาณนี้ หน่อประมาณนี้ ตอนเนี้ย หน่อที่ยังพอเหลืออยู่ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาดู นะครับ นี่ อันนี้ออกเครือนะครับ ความสูง ดูความสูงนะครับนี่ สูงก็ประมาณนี้ เอามือจับตัดได้เลยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับนี่ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็ประมาณสัก 10 ถึง 12 หวีนะครับ โดยประมาณ ต้นที่ผมปลูกทางนู้นนะครับ มันก็จะมีอยู่ 16 หวีนะ ที่ผมทำคลิปให้ดูก่อนหน้านั้น นี่ อันนี้ก็ประมาณ 12 หวี ลักษณะหวีนะครับ มันค่อนข้างที่จะชิดกันหน่อย ถี่กันหน่อยนะครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเนี่ยมันจะถี่ แล้วก็ลักษณะต้นนะครับ ต้นก็จะอวบใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้น มันจะดูง่าย เนี่ยครับเพื่อนๆต้นมันก็จะค่อนข้างอวบใหญ่หน่อยนะครับ แล้วหวีเนี่ยก็ประมาณ ถ้าเราปุ๋ยไม่ถึงนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก8หวีถ้ามีปุ๋ยหน่อยก็จะขึ้นมาเป็น12ถ้าสวยมากก็จะเป็น16นะครับก็อยู่ที่ดินแล้วก็อยู่ที่ปุ๋ย ตรงเนี้ยผมระบบน้ำมันแห้งมันหมดนะครับมันก็เลยได้แค่ประมาณนี้12หวีนะครับทีนี้มาดูลักษณะ ใบมันจะออกแบบลักษณะแบบนี้กลมๆเนี่ย กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยเห็นไหม ใบมันจะ ลักษณะแบบนี้ กลมๆหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดู เปรียบเทียบนะครับว่าปากช่อง50เป็นไง อันนี้ก็พันเตี้ยเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม พามาดูตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยออกดอกเยอะ จะเรียกปลีก็ได้นะครับเรียกดอกก็ได้นะครับ ทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกดอก ภาษาทางบ้านเราก็เรียกปลี เป็นทางการอันนี้ เนี่ย ถอยกล้องอีก มาดูความสูงของผมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆหลายคน เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะบางคนก็บอกว่าผมตัดกล้วยให้มันเตี้ยคือ มันไม่ใช่นะครับใครจะไปขยันตัดกล้วยให้มันเตี้ยนะครับ คือมันเป็นกล้วยพันเตี้ยอยู่แล้วมาดูปากช่อง50ดูความสูงนะครับเห็นไหมเนี่ย ความสูงของผมกับกล้วยไหมนู่น อันนี้ปลีกล้วยนะครับ เนี่ยลักษณะใบมันจะเรียวๆยาวๆนะครับ ใบเรียวๆยาวๆแล้วก็ต้นก็จะสูง อันนี้ แทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับน้ำโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ต้นก็จะประมาณนี้แต่ถ้าโดนน้ำโดนปุ๋ยจริงๆมันก็จะสูงมากนะครับ เนี่ยดอก ปลีเห็นไหมครับเวลาเราจะตัด เราก็จะตัดต้นเลยเวลาเราจะเก็บเครือกล้วยเนี่ยเราตัดต้นนะครับเราก็ถึงจะได้ กล้วยนะครับ มาดูพันเตี้ยเนี่ย ไอเนี้ยกอหนึ่งมันเยอะหน่อยนะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8ขนาดผมขุดหน่อเอาไปขยาย ขุดไปขายเรื่อยๆนะมันก็ พุ่งออกมาเยอะตรงเนี้ยผมปลูกเนี่ยที่ร่องรอยการตัด16หวีนะครับ ชุดแรก16หวีชุดที่2ก็16หวี อันนี้ชุดที่3นะชุดที่3ก็ประมาณ8หวีได้นะ8ถึง10หวีได้โดยประมาณ ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเราเอาไว้ต้นมันเยอะนะครับต้นมันเยอะ ไหมเนี่ยต่ำๆ นี่เพื่อนๆฝนตกนะครับฝนตก น้ำเริ่มมีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปีย ทางด้านนู้น เอาไว้ทำพันธุ์นะครับผมก็เสริมตรงที่จุดมันไม่งอก ที่มันตายไปก็เสริมเข้าไป เราก็ขายได้นะครับหญ้าเนเปียก็ประมาณ 100-200 โดยประมาณสระนี้ขุด ในราคา 8,000 บาทนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่ครับลองคูณดูครับชั่วโมงละ 2,000 2,000 ถึง 2,500 นะโดยประมาณเนี่ยจำไม่ได้นะครับ ขุดเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยปลูกกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยขุดหน่อขายทุกวันครับหน่อเนี่ยแทบจะผลิตไม่ทันครับเพื่อนๆเพราะว่าเราขุดตลอด ก็มีทั้งลูกค้าสั่งจริงกับสั่งไม่จริงนะครับส่วนคนที่สั่งไม่จริงไม่ต้องสั่งนะครับเพราะว่า ขุดแล้วผมส่งไปให้เนี่ยบางคนเก็บปลายทาง พอเราส่งไปของตีกลับมาเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียค่าส่งนะครับ ก็อย่าทำนะครับแบบนั้นคนที่ตั้งใจที่จะอยากจะซื้อเอาไปลองปลูกเอาไปปลูกประดับปลูกไว้ทานนะครับก็ สั่งเข้ามาได้นะครับทางเพจ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ